คนที่ซื้อคอนโดและกู้เงินจากธนาคาร ปัจจุบันต้องทำประกันภัยอาคารอยู่สองส่วนนะคะ คือส่วนที่หนึ่ง ประกันภัยที่ทำกับสถาบันการเงินที่ไปกู้เงิน และส่วนที่สอง ประกันภัยอาคารที่นิติบุคคลทำ ประกันภัยที่ทำกับสถาบันการเงินที่เราไปกู้เงิน คุ้มครองอะไรบ้าง คุ้มครองแผ่นดินไหวด้วยหรือไม่คะ
อันดับแรกนะครับส่วนของประกันที่เราทำกับสถาบันการเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประกันประกันชีวิตนะหมายถึงว่าคุ้มครองวงเงินเพราะว่าถ้าเราเกิดเสียชีวิตไปก่อนที่เรายังผ่อนไม่หมดเนี่ยประกันก็จะมาจ่ายให้แทนเพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวยกเว้นว่าผู้ที่เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยบริษัทประกันก็จะมาจ่ายเงินให้แทนนะครับส่วนที่สองที่เราทำกับในส่วนของนิติบุคคลนะครับในส่วนนิติบุคคลเนี่ยเป็นการประกันความเสียหายนะครับซึ่งถ้าในประกันนั้นเนี่ยคุ้มครองในเรื่องของแผ่นดินไหวนะแต่นิติบุคคลเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยจะเป็นการทำเพื่อปกป้องในส่วนของทรัพย์สินที่เป็นส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนกลางเนี่ยเขามาซ่อมให้แต่ในส่วนของห้องเนี่ยขึ้นอยู่กับนิติบุคคลของแต่ละที่บางที่ก็จะทำให้มันคุ้มครองในส่วนของห้องของเจ้าของกรรมสิทธิ์ห้องชุดเนี่ยในแต่ละห้องด้วยแต่บางแห่งเมื่ออาจจะไม่รวมนะครับซึ่งถ้าไม่รวมเนี่ยหมายความว่าก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองเว้นแต่ตัวเจ้าของห้องนะครับจะทำประกันต่างหากเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยครับ
ประกันภัยอาคารที่นิติบุคคลทำแล้วเก็บเบี้ยประกันพร้อมกับค่าส่วนกลางจากเราทุกปี จะคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยพิบัติด้วย เช่นน้ำท่วม ไฟไหม้ พายุ แผ่นดินไหว แต่ว่าวงเงินชดเชยความเสียหายจะถูกระบุไว้ในกรมธรรม์ ซึ่งส่วนมากจะจ่ายน้อยกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง แบบนี้ผู้เอาประกันต้องทำยังไงคะ ถ้าเกิดว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง มีมากกว่าเงินชดเชยที่ได้ค่ะ
อันดับแรกเลยเราต้องเปิดดูตัวกรมธรรม์ก่อนนะครับว่าภัยแต่ละชนิดเนี่ยนะครับเขาคุ้มครองเท่าไหร่ของวงเงินสมมติบอกว่าวงเงินรวมล้านหนึ่งนะครับแต่บอกว่าถ้าแผ่นดินไหวคุ้มครองแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจริงๆเขาก็อาจจะคุ้มครองแค่ ห้าแสน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเราต้องไปศึกษาเนื้อหาในกรมธรรม์ให้ชัดเจนก่อนว่าคุ้มครองส่วนไหนบ้างนะครับและอย่างที่บอกครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นส่วนที่ทำกับนิติบุคคลเนี่ยมักจะเป็นการที่คุ้มครองในส่วนของพวกตัวอาคารผนังพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่รวมถึงทรัพย์สินภายในห้องถ้าเราไม่ได้ทำในส่วนของกรมธรรม์ของเราเนี่ยเพิ่มเติมต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทรัพย์สินของเราชำรุดแตกบกพร่องเสียหายหลุดออกมาตอนแผ่นดินไหวอาจจะไม่ได้รับความคุ้มครองนะว่าอันนี้ต้องไปดูศึกษาในกรมธรรม์ที่ดีครับ
ถ้าโครงสร้างอาคารเสียหายจากแผ่นดินไหว ใครจะรับผิดชอบคะ
อันดับแรกเลยก็คือในส่วนของตัวประกันเนาะประกันเนี่ยเขาถ้ามีประกันอยู่ประกันรับผิดชอบแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่มีประกันก็ต้องดูก่อนว่าในส่วนของโครงสร้างนี้สร้างได้มาตรฐานหรือไม่นะถ้าสร้างได้มาตรฐานแล้วหมายความว่าคนที่ขายคอนโดให้เราเนี่ยเขาก็หมดพ้นภาระเขาก็ไม่ต้องรับผิดแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าก็คนที่อยู่ในคอนโดนั่นแหละก็ต้องร่วมกันรับผิดกันต่อไปครับ
Thai P B S Podcast. View the world via the voice.